BBL Wellness Center นำทัพรับรางวัล Siam International Awards 2024 การันตีคุณภาพ ยังคงได้รับกระแสตอบรับและความไว้วางใจจากผู้ป่วยที่เข้ารับการบริการเป็นจำนวนมากสำหรับ BBL Wellness Center ศูนย์รักษาข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัด โดยนวัตกรรมสุดล้ำนำเข้าจากต่างประเทศ BRT Program ที่ให้การรักษาแบบตรงจุด เห็นผลทันที ดูแลโดยทีมแพทย์ออร์โธปิดิก และนักกายภาพมากประสบการณ์ ที่พร้อมดูแลท่านเหมือนคนในครอบครัว ภายใต้การบริหารงานโดย คุณชยาภัทรกองคุณศิรวงศ์ที่ล่าสุดขอตอกย้ำอีกก้าวของความสำเร็จ ด้วยการคว้าอีกหนึ่งรางวัลใหญ่แห่งปี Siam International Awards 2024 ไปเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ชยาพัฒน์ กอคูณศิลวงศ์นะคะ เป็น CEO ของ BBL Wellness Center ค่ะ
เควินลีครับ
ค่ะ วันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงธุรกิจที่ทำสักนิดนึงค่ะเราทำ <coughs> เกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
คือธุรกิจที่เราทำอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นศูนย์สุขภาพครบวงจรเลยค่ะ แต่ว่าจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของรักษาข้อเข่าเสื่อมค่ะ ซึ่งเป็นนำเข้าจากเทคโนโลยีจากต่างประเทศค่ะ
ค่ะถ้าจะให้ช่วยพูดนอกเหนือจากเทคโนโลยีที่เราแตกต่างจากที่อื่นเรายังมีอะไรที่แตกต่างจากธุรกิจที่คล้ายกับเราอีกบ้าง
คือของเรานะคะจะรักษาโดยคุณหมอเฉพาะทางค่ะ แล้วก็มีนักกายภาพบำบัดนะคะที่ดูแลควบคู่กันกับคุณหมอนะคะ แล้วก็จะออกแบบแผนการรักษาเป็นเคส by เคสค่ะ
ค่ะก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดใครที่มีอาการสามารถมาเข้ารับคำปรึกษาได้ก่อนก่อนที่จะทำการรักษา
ใช่ค่ะ ปกติอะค่ะ ถ้าคนไข้เข้ามาค่ะ คุณหมอจะเป็นคนวางแผนการแล้วก็ตรวจประเมินตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะค่ะรักษาจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอาการของแต่ละท่านจะเป็นมากน้อยแตกต่างกันค่ะ ก็เลยจะถูกออกแบบโดยไม่เหมือนกันค่ะ
ใน feedback เป็นยังไงบ้างคะสำหรับผู้ที่เข้ามารักษา
ตอนนี้ก็ถือว่าผลลัพธ์ค่อนข้างเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ถือว่าคนไข้ก็ตอบรับได้โอเคมากค่ะ แล้วก็มีการที่สำคัญเลยนะคะ นอกจากคนไข้หายแล้วยังมีการแนะนำต่อโดยที่เราไม่ได้บอกคนไข้อะค่ะ คนไข้เหมือนคนไข้พูดต่อๆกันไปเองค่ะ
Feedback ดีแบบนี้วางแผนให้กับธุรกิจยังไงบ้างคะจะมีการเปิดสาขาเพิ่มหรือยังไงไหมคะ
ตอนนี้ก็มีมองแอบมองไว้ค่ะพอดีว่าจะมีคนไข้ในกลุ่มทางในเมืองด้วยเพราะว่าตอนนี้เราทำอยู่โซนแถวพระราม5ค่ะก็จะมีบางกลุ่มที่มาจากในเมืองอะไรเงี้ยคนไข้รู้สึกว่าไม่สะดวกในการเดินทางหรือว่าหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะก็มีแอบวางแผนไว้อยู่ค่ะ
ก็ คือเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ทางบริษัททางของธุรกิจเราวางไว้
ใช่ค่ะ
Coming soon, coming soon.
<laughs> ในอนาคตจะมีการนำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาไหมคะ
<laughs> ก็ต้องมีการ วางแผนนำเข้ามาเพื่อให้มันตอบโจทย์กับปัญหาของคนไข้ได้ให้ได้มากที่สุดน่ะค่ะ
อืมอาทีนี้อยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาจะมากจะน้อยก็อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาอย่านิ่งนอนใจเพราะว่าจริงๆเหมือนมันเป็นภัยเงียบเนาะอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือขอฝากสำหรับคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือว่าข้อเข่าอะค่ะเพียงแค่รู้สึกว่ามีปัญหานิดหน่อยหรือว่าเริ่มต้นนะคะอย่านิ่งนอนใจเพราะว่าการที่แก้ปัญหาเร็วโดยเร็วที่สุดอะค่ะมันก็จะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างง่ายส่วนว่าในกรณีที่ เอาไว้นานหรือว่าเราเป็นในระยะที่นานๆมาการแก้ปัญหาก็จะยากตามไปด้วยค่ะอันที่จริงการรักษามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ค่ะอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
อืม ช่องทางการติดต่อก็คือทางเพจเลยค่ะเพจ BBL Wellness Center เลยค่ะ